สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปลายสุภูทุกคนครับผมสวัสดี FC ช่างน้อยพาเพลินพี่น้อง วันนี้อยู่ออฟฟิศคือเก่าพี่น้อง มาเบิงเพิ่นลงเหล็กครับผม คำสั่งแพรพาแสงทองให้ปลารุ่นสั่งเหล็กมา ให้มาต่อเติมครับผมต่อเติมขางห้องเก็บของอีกห้องหนึงครับพี่น้อง เพิ่นที่เฮ็ดหยังครับไปติดตามส้มน้ำกันครับพี่น้อง นี่เป็นบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศน้ำมันแรงแดดร่มลมตกครับผม ที่ออฟฟิศ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับเนาะ ก่อนที่พาพี่น้องไปเบิ่งสร้างเพิ่นลงเหล็กครับผมนี่ครับส้มบรรยากาศของเก็บของครับพี่น้อง นี่ครับผม สร้างเพิ่นกำลังลงมือ ยกครับวันนี้บ่ได้ใส่เคสนะครับใส่โคตรครับวันนี้ <laughs> บ่ได้ใส่เคสลงใส่โคตรลงครับพี่น้องนะครับเหล็กแบบหลายนะครับ ไปสร้างเหล็กกับปลารุ่นฮอกกามาพี่น้องไปสร้างเหล็กกับปลารุ่นฮอกกามา ร้านใหญ่ใจดีครับผม นี่ครับเหล็กแบบหลายพอดีมาเฮ็ดหยังต่อเติมหยังครับผม ให้พ่อแม่พี่น้อง FC ไปติดตามนะครับเด้อ นี่ครับ มีหยังกลับไปน้ำกันพี่น้องสร้างหน่อยกับป่ารุ่นไปทีมงานเดียวกันครับผม นี่ครับ ช่างเหล็กนะครับนี่ร้านใหญ่ใจดีเพิ่นมาลงเหล็กให้ ไปตะเศร้าเลยครับพี่น้องเพิ่นมาลง อันเหล็กกับบันไดครับพี่น้องเรียกว่าเหล็กกับบันไดบ่ขึ้นสนิมนะครับนี่ซุมนี่ เหล็กกับบันได แม่นแม่นมาสั่ง
แม่นครับ
มันบ่ขึ้นสนิมนะครับเนาะ ส่วนมากเขาเจาะเอาเหล็กเนาะใส่แม่นบ่
แม่นครับผม
โอ้
ส่วนมากเขาใส่ซุมื้อมีแต่ตัวนี้
เหล็กกับบันไดเลยแม่นเนาะ
แม่น
โอ้ เฮ็ดง่ายบ่ขึ้นสนิมนี่เนาะ นี่ครับพี่น้องนี่เหล็กนี่ก็เอาตัวเดียวกันไปเลยครับเหล็กกับบันไดครับผม ก็คือท่าสีแบบงามพี่น้อง ถ้าสีเนี่ยสร้างหน่อยก็ปลารุ่นไปเลือกนะครับผมนี่สร้างหน่อยก็ปลารุ่นไปเลือกเบิ้ง เรื่องงามมันแมทกับออฟฟิศบอแต่ว่าสร้างหน่อยไปลง สร้างหน่อยว่าสิลงสร้างหน่อยลงลบคลิปทิมพี่น้องนี่ครับเอาภายในเบิ้งครับพ่อพี่น้อง สร้างหน่อยกดผิดลบออกเลยบ่ได้ลงให้พี่น้องเบิ้งเลยครับผมนี่ครับ ภายในเดี๋ยวพาพี่น้องส้มก่อน ส้ม ภายนอกภายในให้สร้าง FC พี่น้อง หลังจากสร้างมันลงเหล็ก แล้วพาพี่น้องส้มบรรยากาศ นะครับ ครับป่ารุ่นยางเสียกคุ้มงานพี่น้อง
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
ปลารุ่นกับย่างตรวจสอบอยู่น้ำมันนี่ละเบิ่งดอกไม้ดอกไรไปนี่ละค่ะ
นี่แหละครับ มีหยังคือว่าผ่านปลารุ่งวัตถุยางครับผมเฮ็ดออฟฟิศยังครับผมนี่แหละครับจะเห็นปลารุ่นตรวจงาน
ย่างมือละหลายรอบหลายจนหูเบิดจุดๆสู่หมองแล้ว
แมน นี่นะครับผมทีมงานเรา นี่นะพี่น้องบรรยากาศออฟฟิศ ของเก็บของครับผมท่าสีเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวจะค่อยติดตามนะครับเด้อว่าสร้างพอที่เฮ็ดยังครับพี่น้อง ค่อยติดตามครับ นะครับพี่น้อง สร้างเพิ่นกำลังลงมือครับผมนี่ครับ กำลังลงมือออกเสาครับพี่น้องครับ ต่อเติม เคยว่าต่อเติมกันแดดเรื่องน้ำสร้างเนาะ บังแดดท่านกันสาดนะพี่น้อง กันสาดไม่ให้ฝนสาดถือเนาะ นะครับทีมงานสร้างพี่น้อง ทีมงานสร้างกิตติมศักดิ์เลยครับนี่สุดยอดเลยครับผม นะครับ นะครับ สร้างกำลัง ตัดเล็กวันเล็กครับพี่น้อง ให้พี่น้องมาอัปเดต บรรยากาศครับผมนี่ ในช่วงเวลาที่เที่ยงครับผมฮ้อนๆครับพี่น้องวันนี้ ครับทีมงานเพิ่นกำลังร่วมมือกันขยันขันแข็งครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปว่าสิไปตกแต่งหมดเลยครับผม นะครับมันจะแล้วแต่ตอนนี้ครับผม ที่จอดรถ ครับสร้างใหญ่เพิ่นเศร้าเมื่อยเขาหุ่ม เศร้ามีแห้ง เดี๋ยวพาพี่น้องเพิ่นไปเบิ่งก่อนว่า สิได้ตกแต่งหม่องใดเฮ็ดกันสร้างหม่องใดครับพี่น้อง สิเป็นอยู่หม่องหลังออฟฟิศต่อพี่น้อง นี่ครับ ออฟฟิศ นี่นะครับ เฮ็ดจากเสานี่ไปฮอดเสาพุ่นครับพี่น้อง เฮ็ดกันสาดเพื่อว่าบ่ให้ ฝนสาดถือกระจกนะครับ บังแดดบังฝนได้ครับพี่น้อง นะครับ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง ก็สร้างหน่อยก็สิมาอัปเดตให้เรื่อยๆครับผมว่าไปฮอดไสแล้วงามบ่งามบ่เห็นนะครับ นี่ครับผม ครับ กันแดดว่างๆไปหาตึกแฮกินข้าวปลาอยู่แล้วพี่น้องนี่ตึกแฮตำบักหุ่งนี่พี่น้องนี่ เดี๋ยวรอ คอนเทนต์หนาพี่น้องเดี๋ยวเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งคอนเทนต์หนาครับผม ตึกแฮกินตำบักหุ่ง ครับตรงหน้าบรรยากาศตรงหน้าครับพี่น้อง นั่นแหละครับพี่น้องจะไปตำบักหุ่งอยู่เถียงหน้าเถียงนั่นนะครับผม เดี๋ยวส่วนบอลรุ่น ถ้าพี่น้องกินตำบักหุ่งครับผมเดี๋ยวรอคอนเทนต์หนาครับผม นี่ครับสิมาเฮ็ดกันสาดวันนี้แล้วพี่น้องนะ นี่กันสาดฝนเพื่อว่าพี่เฮ็ดมาฮอดพี่ได้ครับพี่ ฮอดพี่แล้วฮอดแนวปูนครับเพื่อว่าบ่ให้ฝนสาดถึงกระจกครับผมแล้วก็บังแดดในน้ำครับผม ครับผม นี่ครับทีมงานสร้าง กำลังเริ่มทำงาน ก่อนสิออกสีหยังเพิ่นทาสีก่อนนะครับพี่น้องนะครับ เพิ่นออกแล้วเพิ่นทาสีครับผมนี่ให้เป็นสีออกโทนแบบว่าสีดำครับพี่น้อง ครับสร้าง ทาสีก่อนมันจะงามครับพี่น้อง ครับ ก่อนที่ออกก่อนที่ยังครับผม ครับบรรยากาศทีมสร้างกำลังลงมือครับพี่น้อง ครับต่อเติมครับพี่น้องต่อเติมไปเรื่อยๆครับผม ต่อเติมไปเรื่อยๆ นี่ครับบรรยากาศทีมสร้างเฮา ทีมงานช่าง นะครับปรุ่นกำลังมาส่งเขาสร้างครับพี่น้อง ครับป้ารุ่นครับผม
บ่ยังห้องก็ได้อยู่มันห้องได้อยู่
จ้าปลารุ่นมาส่งเขาสร้างค่ะ
ครับนี่ครับพี่น้องทีมงานครับป้ารุ่น
จัดได้อยู่ข้างล่างอ่ะ
นะครับ พี่น้องชมบรรยากาศครับผม
โอ้แดดร้อนค่ะค่ะ
สุดยอดนะครับเนาะ
เมนูหลักตำบักหุ่งค่ะ
ใช่ครับพี่น้องนี่มาครับ ข้าวขาวสร้าง <laughs> นะครับปลารุ่น มาติดตามงานคุ้มงานของเราเราพี่น้อง นะครับ เพิ่งจะเล็กขึ้นมานี่ครับ เล็กขึ้นมาพ่นสีครับผม ก่อนจะพ่นสีเพิ่นก็ทำความสะอาดครับก่อนเสร็จขี้ฝุ่นออกครับพี่น้อง เสร็จขี้ฝุ่นออกก่อนจะพ่นสีนะครับ เพราะว่าจังมันจังสะอาดพี่น้องมันจังเหลียวเวลาพ่น ครับเพิ่นจะทำความสะอาดซะก่อนนะครับผม ครับสร้างใหญ่เพิ่น ทำความสะอาดก่อนจังพ่นทีเดียวเลย พ่นแล้วก็ตั้งที่ขึ้นทีเดียวนะพี่น้อง นี่ขึ้นทีเดียวจังเรียบร้อยวัดความยาวแล้วก็ออกไว้แล้วมาพ่นสีทับไปนะครับเพื่อกันสนิมอีกว่างนึง ตอนเล็กตอนนี้ก็บ่ขึ้นสนิมหรอกครับผมแต่ว่าเพิ่นจะได้โทนสีดำ มันจังแบบว่างามเป็นโมเดิร์นล็อบอย่างไรเพิ่นนี่ครับผม ครับเดี๋ยวสิได้ทำการพ่นสีครับพี่น้องวันนี้ สร้างกำลังเริ่ม ตั้งเสาขึ้น ออกไว้ครับความสูงครับ ออกเป็นเสาเป็นต้นเป็นต้นไว้ครับก่อนพี่น้องนี่แล้วก็จังสิพากันหาม ไปตั้งเสาอยู่ทั้งเหตุการณ์ศาสตร์ครับพี่น้อง ครับตัดความยาวแล้วก็ออกใส่ฐานครับก่อนพี่น้องนะนี่ครับพี่น้องชมกัน นะครับ เทคนิคครับพี่น้อง สาดน้ำนะพี่น้องนี่ นะครับ
นอนลงเกียนแล้วต้อง เอาควันเนี่ยแนวมันสิได้ตั้ง
ทีมช่างกำลังลงมือครับพี่น้อง บรรยากาศ ต่อเติมกันสาดเพื่อว่าบ่ให้ฝนสาดเข้ามา กันแดดกันหยังล่ะพี่น้องว่าจะนั่งชมบรรยากาศยามแลง ครับ แดดคักแดดแน่ครับเอาพี่น้องมาเลย แดดคักแดดแน่ เดี๋ยวเถอะท่าสีมันตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศเบิ่งปลารุ่นเพิ่นเฮ็ดกับเขาว เฮ็ดกับเขาวให้ยังให้สร้างครับพี่น้องทางปลารุ่นครับผม
ย่องกันใจเลี้ยงกันใส่ตากัน
ครับ ปลารุ่นกับมา เฮ็ดกับข้าวให้สร้างพี่น้องปลารุ่น เฮ็ดหยังสู่สร้างกินเนาะปลารุ่น
ป้ารุ่นก็สิเฮ็ดอิหยังเนี่ยล่ะ
เมนูหลักคือหยังแม่ปลารุ่น
กำลังสิ ขาไก่เขียวค่ะ
ไก่เขียว
ไก่เขียว
นี่เป็นพี่น้องไก่เขียวพี่น้องนะ
กำลัง
ครับร่มวีวีแล้วพี่น้องวันนี้
เออเริ่มมีลมมาจังหน่อย
บรรยากาศ ครับ นี่ครับปลารุ่นมาหากับข้าวให้สร้างแล้วก็มาเบิ่งงานคุ้มงานพี่น้อง
ทางด้านนี้เขาก็สิเป็นหมกปลาหมกหยังหลายแนวอยู่
โอ้เป็นตาแสบด้วยพี่น้องหมกปลาพี่น้องนะ
ปลาเนี่ย
ไก่เขียว
เขาได้หยังล่ะ ไอ้ไก่กรอบว่าซั่น
ไก่กรอบโอ้พอดีก็ ตำบักหุ่งเนาะ
ตำบักหุ่ง
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่น้องบรรยากาศพี่น้องนะสร้างกำลังทำงานพี่น้อง นี่ครับ ครับ นี่ก็ สร้างน้อยก็ที่ ขอ ปิดคลิปไว้สั้นเท่าก่อนพี่น้องที่มาอัปเดต
มาอัปเดตอีกที่หนึ่งเนาะ
แม่นที่มาอัปเดตที่หนึ่งครับผม
วันนี้สร้างเขากำลังจัดการตัดเหล็กวัดเหล็กอยู่แต่ว่าบ่ทันได้ตั้งโครงขึ้น
แม่นครับ ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวรอชมคลิปหน้านะครับ เด้อ แล้วก็ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากกดติดตามช่องช่างน้อยพาเพลินแล้วก็ป้ารุนพาเพลินด้วยนะครับ เด้อ กดติดตามเป็นกำลังใจพี่น้อง กำลังใจนิดๆน้อยๆก็จาก FC แหละครับผมขอบคุณหลายๆนะครับ เด้อมื้อนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ
จ้า